สวัสดีครับพบกับมายแซงก้าออนทัวร์สำหรับคลิปนี้ ตามรอยอเจ้านะครับ วันนี้เรามาที่วัด ไชยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ฝนตกพรำๆนะครับคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณวัดนะครับ ประชาชนหนาแน่น เอฟ ซี แฟนคลับอเจ้ามากมาย ตุกๆเพียบ รอรับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ คนที่มาเที่ยวนะครับ วันนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่า แน่นมากๆจึงถ่ายภาพบรรยากาศ ข้างๆวัดชัยมาให้ชมนะครับเพียงสั้นๆเพื่อ ท่านอาจจะอยากมานะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามรอยอเจ้า